ฮะ นุ่มจังเลย หิวน้ำแล้วล่ะ อ่าสดชื่นจัง แต่ตอนนี้มันหมดแล้ว ไม่ต้องการขวดนี้อีกต่อไป ว้าว ขวดบูบี้ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย นี่ทำให้ฉันได้ไอเดียเจ๋งๆล่ะ ฉันจะเอาฝาออกก่อน แล้วจะเติมสบู่เหลวลงไปผสมกับน้ำข้างใน น่าจะพอละ แล้วก็ใส่สีผสมอาหาร เทลงไปในขวดสักหน่อย ว้าว พอผสมกับน้ำแล้วดูสวยมากเลย พอละ ได้เวลาเขย่ามันจะได้ผสมเข้ากัน โอเค ตอนนี้ฉันต้องเอาโฟมออก แค่บีบออกก็ได้แล้ว ปิดฝาและได้เวลาบีบขวด yes แผนของฉันได้ผล เฮ้ย ดูสิว่าฉันมีอะไรตรงนี้ ฮะ เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันทำขวดนุ่มๆสีสดใสล่ะ อือโอเค งั้นขอแลกกับแตงโมนี่ได้ไหม อืม ก็ได้แหละ ยังไงฉันก็มีสองอัน yes นุ่มนิ่มกรอบแกรบดีจัง ตอนนี้ฉันก็มีขวดและแตงโมนุ่มๆแล้ว อืม ในนี้มีอะไรอีกนะฮูมันดูน่าสนใจดีนะ ว้าว มันเหมือน light show เลย ดูสิ ดูสิ มันเริ่มบินแล้ว อย่างกับเวทมนต์เลยอะน่าทึ่งมาก ฉันจะโยนมัน yes มันบินอยู่ในอากาศล่ะ เฮ้ย อย่ามาจับ นี่ spinner บินของฉัน โอเค ก็ได้ ฮะ ฉันมีกระดาษทำงานประดิษฐ์อยู่ ใช่ ฉันว่ามันเอามาทำอะไรสักอย่างได้นะ ได้เวลาพับกระดาษแล้ว ตอนนี้ฉันจะพับตรงมุมเข้ามาที่ตรงกลาง และอีกมุมด้วย เยี่ยม การพับคราวนี้ค่อนข้างยาก ต้องให้แน่ใจว่าทำถูกนะ เยี่ยม ตอนนี้ฉันก็จะเปิดมันอีกครั้ง แล้วพับด้านบนขึ้น ตอนนี้มันเริ่มยากขึ้นแล้ว ทีนี้พับตามยาว เริ่มดูดีแล้วล่ะ yes เรียบร้อย ฉันทำเครื่องบินกระดาษเท่ๆล่ะ ลองเอามันไปบินดีกว่า ว้าว จริงดิ มันบินได้ดีมากเลย ดูสิ ดูนั่น มันมาแล้ว หลบ มันบินแบบจริงจังเลยนะว่าไหม เฮ้ย spinner อยู่นิ่งๆ ใครจะอยากได้ spinner ในเมื่อคุณมีเครื่องบินกระดาษสุดเจ๋ง
พร้อมยัง เฮ้ย ครั้งนี้เป็น Pop It มีแค่นี้เองเหรอ อะไรน่ะ ลองดูกัน บับเบิ้ลไม่เห็นเด้งเลย ได้เวลาหาคำตอบแล้ว เรื่องนี้จะต้องมีคำอธิบาย ใส่ค่าเพิ่มสีได้ไหม ถ้าการประเมินของฉันถูกต้อง เจ้านี่ก็ควรจะเด้งได้ ไฟฉาย แบบนี้น่าจะช่วยให้เห็นได้ชัด ดูเหมือนจะมีอะไรขวางไว้นะ แม็ก หา มีลูกอมอยู่ใต้นั้นหรอ เป็นเซอร์ไพรส์ที่เยี่ยมไปเลย งั้นเรากินกันเลยดีไหม เริ่มกินสีที่โปรดก่อนเสมอ หืม ถ้าฉันเปิดก่อนเธอจะว่าอะไรไหม ดูของเล่นอันนี้สิ ฉันจะต้องชนะ มาลองดูกัน ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ลอง warm up สักหน่อยสิ ไม่เอานะ เข้ามาในห่วงเร็ว เจ้าบอนงี่เง่า เข้าไปซะสิ ระวังหน่อยนะแม่เธอจะทำมันไหม้แล้วนะ หา ในนี้หาน้ำไม่ได้ด้วยนะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย เธอทำได้ยังไงนะ ก็แค่ใช้ความคิดเฉพาะหน้าไง ดีใจที่เธอสนุกกับรางวัลของเธอนะ หู ฉันทำได้แล้ว เห็นไหม ฉันยิงเข้าห่วงได้แล้ว ฮ่าฮ่า all star แห่งศึกลูกอม เห็นไหม อืม พร้อมนะ เธอว่ามันคืออะไร ฉันจะเปิดความลับนี้ให้หมด ใครเขาใช้มีดกันเนอะ เดาได้หรือยัง ดูสีสันสดใสพวกนี้สิ พนันได้เลยว่าต้องมีอะไรซ่อนอยู่ ฉันจะหามันละ ซ่อนอยู่ลึกจริงแฮะ เธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ มันจะว่างเปล่าไม่ได้ ถูกไหม ได้แล้ว ทาดาเจ๋งเลยฉันเคยเห็นคนทำแบบนี้ใน ติ๊กต็อก แค่ต้องเตรียมของนิดหน่อยแต่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ก่อนอื่นเราต้องเลือกทำเลก่อน อืมไปไหนดีห้องโถง ที่รักเข้าถึงบ้านแล้วเยี่ยม สวัสดีจ้า เฮ้ย เฮ้ย ท่าทางเจ็บน่าดู โอ้ยน่าอายจริงๆว่าแต่ว่ามันอะไรกันที่เท้าเนี่ย ล้มทีเป็นเรื่องใหญ่เลยนะดูไม่ดีเลยแต่ฉันรู้ว่าจะช่วยเธอยังไง เอาของเก่าออกไปของใหม่เข้ามา เอาชิ้นเหล็กใส่เข้าไป ดึงให้ลอดออกมาแบบนี้แล้วก็ผูกปมตรงนี้ แล้วก็เอาชิ้นเหล็กอีกชิ้นสวมลงไปแล้วก็ตัดเอาชิ้นเหล็กสองชิ้นมาหมุนประกบด้วยกันทีนี้เชือกรองเท้าก็ไม่มีสายหลุดลุ่ยแล้ว เคล็ดลับนี้ได้ผล ขอบใจนะ เดี๋ยวเธอว่ากุญแจนี้จะได้ผลด้วยไหมทำไมจะไม่ได้ล่ะ สอดเข้าไปในรูกุญแจเลย แล้วก็หมุนปลายหากันแบบนี้กุญแจพวกนี้ก็ไม่มีทางหายไปไหน แต่ฉันมีไอเดียเด็ดกว่านั้นอีกเชือกรูดใครอยากได้บ้างแก้ปัญหาได้ง่ายๆเลยว่าไหม โอ้โหสุดยอดเลย เธอพร้อมยัง ระวัง อันนี้หนักใช้ได้เลย เปิดกันเถอะเธอว่ามันคือลูกหมาไหม หรือเป็นเครื่องเล่นคาราโอเกะ เธอทำอะไรนั่นน่ะไบรอัน เอ่อเสียสมาธินิดหน่อยนะ ฉันเปิดกล่องตรงนี้แล้วกัน ดูสิมันคือมีดตัดทรงกลมอันใหญ่เลย แต่ฉันไม่เคยเห็นที่ใหญ่แบบนี้มาก่อนเลยอะ ระวังด้วยล่ะเธอจะทำอะไรนะ กล่องนี้ขวางทางอยู่ได้ เหมือนนั่งอยู่หลังพวงมาลัยเลย เราไปไหนดีล่ะ ห้องครัวไหม เฮ้ยยังไงก็ไม่ชินสักที แต่อันนี้ ไม่เอามาใช้กับแตงโมสิ ต้องสุดยอดแน่ๆเลยล่ะ ฉันขอรับหน้าที่นี้แทนได้ไหม ไม่ขอฉันก่อนแบบนี้ปลอดภัยกว่าลงมือได้ กดให้สุดแรงไปเลยนะ เฮ้ย สวยงามเพลินตาดีจริงๆ เรากินได้ยัง ฉันเอาวันนี้ ตรงกลางเป็นสไตล์ฉันมากกว่า ฉันกินซีกนี้คนเดียวหมดได้เลย น่าจะมีอย่างอื่นที่ฉันเอามาตัดได้อีก ขอคิดก่อน ได้เลย มาหั่นกันเถอะเบบี เล็งแล้วกดเลย ตัดทะลุพวกมันได้หรือเปล่า ไม่มีรอยเลยด้วยซ้ำ แย่จัง เดี๋ยวทำไมเธอไม่ลองตัดอันนี้ล่ะ มันจะยิ่งสนุกมือมากขึ้นไปอีก ขอฉันได้ไหม ดูนี่นะ นั่นไง ตัดได้แล้ว เห็นไหม เป็นชิ้นเท่ากันสวยงาม เอาซี่กดลงไปเลย เฮ้ย มันนุ่มมือน่ากดจริงด้วย เป็นตัวคลายเครียดได้ดีเลยล่ะ